ครับตอนนี้มาถึงแล้วนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน
เหลือก็อยากฟู
เข้าหลวงตาเอออย่างงามเลยสาธุ ทางเข้าหลวงตาอย่างงามดีเพิ่งเก็บถ่ายรูปก่อน
น้องสอบถามก่อนพี่ กี่คนเนี่ยพี่ ไม่เอาเอามากี่คนเนี่ยคนเดียว
หลายคนครับ
โอ้อ๋อหลายคนอยู่รออยู่ข้างล่างโอ้เป็นเป็นตัวแทนใช่ไหมพี่เป็นตัวแทน <laughs> ครับผมสาธุอนุโมทนาบุญด้วยเด้อนะครับเป็นมงคลแล้วพี่ ครับเออ
คนละผืนครับ
เออคนละผืนเออ นะครับมันบอกว่าหลายคนครับหลายคนรออยู่ด้านล่าง อ่าส่วนพี่ๆเป็นเป็นเป็น เอ่อ ผู้นำพานะครับผู้นำ ครับสวัสดีครับผมคุณแม่
เอฟ ซี อ่ะได้แห้วอ่ะ
โอ้
ตามมาสามสี่ปีแล้วเนี่ย
ครับผมขอบคุณครับคุณแม่ขอบคุณครับ
บุญมาชม
มาสวดมนต์นะคุณแม่ได้เย็นนี้ สวดมนต์ทำวัดเย็นครับ
แอดตั้มจะลงไปข้างล่างได้ไหม
ไหนนะแม่
ไปริมน้ำ
มันมี
ไม่ลงเข้าไปในหมู่บ้านใช่ไหม
อ่า
จะมองเห็นฝั่งลาวแล้วมันจะมีเจดีย์โบราณอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อ
ที่
ไปไกลไหมคุณแม่
ไม่ไกลเข้าไปในหมู่บ้าน
อ๋อเข้าไปหมู่บ้านเราจะมองไปเห็นฝั่งลาว
ก็น้ำเหมืองนิดเดียว
อ๋อครับผม
นะคะตอนเย็นก็ไปได้
ครับคุณแม่
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ อ่านี่คุณแม่ เอฟ ซี ตั้งแต่นานแล้วนะนี่ ครับตั้งแต่หลวงตามาธุดงค์อ่ะ ต้องมาดูแตงโมลูกใหญ่นี่
ที่ที่นายแห้วรีสอร์ทนะ
อ่ะ
แตงโมบางเบิดเหรอคะ
มันสุกไหมเนาะข้างในเนี่ยคุณหมอ
น่าจะ
ฮะ
ไม่แน่ใจรู้แต่ว่ามันหนักมากค่ะ
หนัก
ประมาณสัก
โอ้
ไม่ สิบโล สิบสองโลสิบห้าโลประมาณนั้นเลย
ไม่ต่ำกว่าสิบโลเนาะพูดง่ายๆเนี่ยลูกใหญ่นะครับเนี่ย
จ้าจ้าเอาอุ้มไป
ครับผม
เอารถไปใกล้ๆไหม
อ่าสวัสดีครับผม สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกๆคนมาถึงแล้วนะครับ มาถึงแล้วนี่ก็จะเป็นพี่ๆกู้ภัย อ่าจะเอาน้ำลงนะครับน้ำนี่ที่ได้มาจะมอบให้ ทางวัดนะครับเนาะ ทีม กู้ชีพกู้ภัยนะครับจังหวัดเลยนะครับ นายแห้วนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาเดินชมบริเวณด้านในนะครับเนาะ นะครับ นี่ก็ บริเวณด้านในวัดนะครับ อันนี้โบสถ์นะครับนี่โบสถ์ จุดนี้จะเป็นโบสถ์นะครับอ่าญาติธรรมทุกท่านทุกคน อ่าวาดรูป ฝาผนังนะครับ จุดนี้เป็นโบสถ์นะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน สวยงามมากครับ ครับก็ จุดนั้นเป็นหอระฆังนะครับเนี่ย จุดตรงนั้นจะเป็นหอระฆังครับ ตรงโน้นเป็นหอระฆังนะครับ อ่าแล้วก็ ฝั่งนี้นะครับเนาะ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับญาติธรรม นี่ นะครับเนาะ ตอนเดินหลวงตา เดินธุดงค์มาใกล้จะถึงวัดนะครับเนาะฝนลงเม็ดนะครับแต่ตอนนี้หายแล้วนะครับ ครับก็ ขอบพระคุณนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคนเนาะผู้ที่ท่านได้เข้ามาติดตามรับชม นะครับไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook ตั้มดั้มซิ่งหรือทาง YouTube ตั้มดั้มซิ่งเนาะก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ คุณลุงคุณป้าปู่ย่าตายายทุกท่านทุกคนเนาะ ครับ ก็ผมก็ได้มีโอกาสนะครับเป็นสะพานบุญได้ถ่ายทอดให้ ญาติธรรมนะครับเนาะได้รับชมทางบ้านนะครับเนาะ ได้ไปหลายๆที่นะครับที่ญาติธรรมไม่มีโอกาสได้มาเหมือนผมเนาะ นะครับ ผมก็ได้ถ่ายทอดนะครับ แต่ละจุด นะครับ ที่ที่เหลือนี้เอาไปลงอำเภอว่างั้นนะครับ ที่เหลือนี้ นำไปลงที่อำเภอ นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับ สำหรับคลิปใหม่ๆนะครับเนาะที่ผมได้ถ่ายทอดลงให้ญาติธรรมได้รับชม ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ตั้มดั้มซิ่ง YouTube ช่องศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจนีเนาะเป็นช่องใหม่ของเจนีฝากญาติธรรมท่านไหนที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามฝากเข้าไปกดติดตามให้ด้วยนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ